โอ้โห ไกลไกลไกล ไกลมากเลยห้าร้อยห้าสิบบาทครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมพามาชมหัวพ่นน้ำนะครับแบรนด์ GADENA นะครับ GADENA นี่เป็น Made in เยอรมนีนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอันนี้คือหัวฉีดน้ำตอนนี้ผมต่อกับสายยาง บ้านเราอันนี้เป็นสาย GADENA เหมือนกัน ผมแจ้งราคาให้พี่ทราบก่อนนะ ราคาพิเศษเลยหัวละห้าร้อยห้าสิบบาทเฉพาะนี่นะฮะ เฉพาะนี่นะครับห้าร้อยห้าสิบบาท Made in เยอรมนีนี่ลดราคาแล้วและมีจำนวนจำกัดเพียงแค่สิบเจ็ดชิ้นเท่านั้นตอนนี้ที่เราเอามาแบ่งปันให้ตอนนี้ผมลองกับปั๊ม Honda นะครับปั๊ม Honda หนึ่งนิ้วนะครับ เนี่ยคือพี่สามารถไปต่อกับก๊อกน้ำพี่ได้ปกติแหละแต่ผมอยากจะ test แบบนี้เดี๋ยวพี่ลองดูนะฮะว่าตัว GADENA ราคาห้าร้อยห้าสิบบาทมีสิบเจ็ดชิ้นนั้นน่ะ จะเป็นอย่างไรอ่า นี่นะฮะ นี่นะครับ นู่นนะพี่น้อง พี่ดู นี่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะยืนอยู่ตรงนี้นะ จากนี่ไปนู่นนะประมาณสัก ขอบถนนฝั่งนู้นเลยพี่น้อง ดูอ่ะพี่โหดถือไว้เดี๋ยวผมจะเดินไปด้านข้าง แล้วถ่ายดูนะครับพี่น้องครับ นู่นครับไปบ้านหลังนู้นเลยฮะ พี่ดูความความแรงของ GADENA มิน่าล่ะเขาบอกว่ามันขายอยู่ฝั่งยุโรปนะครับ ใครจะใช้รถน้ำนะนี่นี่นี่มายันนี่เลยพี่น้อง นี่มายันนี่เลยเดี๋ยวพี่ดูความไกลนะ นู่นอยู่นู่นคนอยู่นู่น นี่ฮะเปียกมาถึงนี่อ่ะห้าร้อยห้าสิบมันปรับทุ้มแหลมได้ อ่านี่ฮะโอ้โหสะใจมาก พี่น้องนี่ลดราคาให้แล้วนะครับพอดีว่าต้องขอบคุณทางฮุสวาน่าด้วยที่เอามาแบ่งปันให้แค่สิบเจ็ดชิ้นเท่านั้น เขาบอกว่าหมดแล้วก็ไม่มีละนะครับ หมดแล้วก็ไม่มีละ นี่ปรับทุ้มแหลมได้ กระจายได้ นู่นโอ้โหสะใจเลยพี่น้องใครรดน้ำผัก ไม่ควรพลาดนะไม่ควรพลาดนะโอ้โหไกลไกลไกล ไกลมากเลยห้าร้อยห้าสิบบาทครับ